ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินซั่วข้าวปุ้นนะคะ <laughs> อันนี้แบบมีผักค่ะ อัดเต็มทุกเม็ดเลย ทำเองนะคะ แต่ยังไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการทำนะ อืม อร่อยค่ะ น้ำปลาร้ายังร้อนๆอยู่เลย เราเอาปลาร้าต้มสุกนะคะ วันนี้แฟนจะมากินโชว์ด้วยค่ะ ถ้ายังไม่อยู่
นะ
น้องชายนะคะถือเบียร์มาด้วยข้างหลัง
ยังอีก โอ้ เอา เรื่องนี้นะ